รู้หรือไม่ ตอนการโต้แย้งตามขั้นตอนก่อนฟ้องคดี ในการฟ้องคดีปกครองนั้น หากผู้มีสิทธิ์ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยกับการกระทำในเรื่องใดของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ และมีกฎหมายกำหนดขั้นตอนหรือวิธีการให้อุทธรณ์คัดค้านในเรื่องนั้นไว้โดยเฉพาะ ผู้ฟ้องคดีจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าวให้เสร็จสิ้นเสียก่อน จึงจะนำเรื่องมาฟ้องต่อศาลปกครองได้ เช่น เรื่องคำสั่งลงโทษทางวินัย ถ้าผู้ถูกลงโทษไม่เห็นด้วยกับคำสั่งลงโทษ ก็ต้องอุทธรณ์คำสั่งนั้นก่อน เมื่อเจ้าหน้าที่ได้วินิจฉัยอุทธรณ์นั้นแล้ว และไม่พอใจผลการอุทธรณ์หรือเจ้าหน้าที่ไม่ได้วินิจฉัยอุทธรณ์ภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด ผู้ถูกลงโทษทางวินัยจึงจะมีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th